สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะวันนี้จะพาปู่ไปหาหมอ แต่เช้า อุ้ย ทำไมแก้มแบบ ถ่ายคลิปจังน้อยเบิ่งใหญ่ <laughs> อุ้ย ทำมาสิ จะพาพ่ออุ้ยไปหาหมอ อืม มันหนาวอะเนาะไป
แล้วก็ดูจับไว้ เอา
ฟังเลยเอาไม่อุ้ยจูงอ่ะเอาไป
ต้องลงต้องรับเข้ามา
ห้ามเห่าโอ้ยเห่าคือเห่าสันเจ้า นี่นะคะ <laughs> ญาติปกครอง เอาอะไรขึ้นก่อน เอาดากเข้าก่อน
อืมลากน้ำก๊อกหรือบ่
เอาเอาตู้นั้นก่อนแล้วก็ค่อยเอาข้าขึ้นทีละอันนี้
ว่าเอ็นโพสดูคนบุโน
หืม เอาขึ้นไปเลยวะ
หนังก่อนหนังดากก่อน
เออมาเอาเชือก
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
เอาตกเลิกไปสิ
อุ้ยขึ้นก่อน <laughs>
อันนี้วนหกยาง
ไปแล้วนะคะเดี๋ยวนกขับรถก่อน ปิดอีกปิดแน่ละหัน ปิดแน่หรือยัง
นี่แหละ ต้องเข้ามือคนดู
ไม่บอกไปก็ได้
เอาเลยเขา
ลงไปเอาก็คำได้
ย้ายไหมก็เอาไว้ข้างหลังรถไง นี่เอาไว้ตรงนี้น่ะ เออ โอเค ไม่เตอปุยไป ไม่เตอปุย
มันโบมาหลังก็
มันจ้อโพดอ่ะ
มันมันเถอะโพส
มันเทิงโพดโอเคแป๊บนึงเออตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะส่งปู่ลงแล้ว
อืม
กับย่าอุ้ยแดดสวยมากเลย ตอนนี้นกก็กำลังอยู่ เดี๋ยวจะลงไปหา เดี๋ยวจะลงไปหา ย่า ปู่ก่อนนะ เพราะว่า วันนี้ปู่มีเจาะเลือดใหญ่นะคะก็แบบว่า เป็นโรคเบาหวานนะเนาะ ก็จะมาเจาะมาตรวจแต่ถ้าปกติแล้ว ถ้า ถ้าไม่ใช่เจาะเลือดใหญ่ก็จะเจาะอยู่บ้านพวกอสมพวกอะไรเงี้ยเขามาเจาะให้ แต่นี้เป็นเจาะเลือดใหญ่นะคะต้องมาเอง พอดีว่านกมาพักผ่อน หย่อนใจ <laughs> ก็เลยพอดีเลยเหมาะเจาะเลยปกติ คุณปู่เขาก็จะมากับ คนข้างในบ้านนะคะ โอ้ย คุณแม่ก็ได้ <laughs> คุณแม่ก็ออกยากน้อยนึงนะคะ นี่ แดด ว่าเชื่อหนูน่ารักมากเลยทุกคน อืม จัด นี่นะคะ เดี๋ยวหนูจะ ไปเดินไปหาย่าก่อน โอ๊ย คือแดงแท้ เดี๋ยวเราจะเดินไปก่อนนะคะ อันนี้เป็นโรงพยาบาลที่อยู่ในอำเภอ ยังไม่ทันได้กินข้าว ปู่ก็จะได้กินก็ตอนเจาะเลือด เจาะเลือดเสร็จ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ เฮ้ย บรรยากาศก็เย็นอยู่นะคะ โรงพยาบาล โรงพยาบาล ตอนนี้ก็มานั่งรอนะคะ เพราะว่าปู่เจาะเลือดอยู่ พอเจาะเสร็จก็จะไปห้องผู้ตรวจเบาหวานเนาะ ซึ่งนกก็จะมานั่งกินข้าวรอนะคะ เพราะว่าหิว ตอนนี้เป็นเวลา เจ็ดโมงสี่สิบละ นี่ก็ยังนั่งรอตรงนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวถ้าปู่เจาะเลือดเสร็จ ก็จะกินข้าวได้ กว่าจะเสร็จนะคะ แต่นกว่าวันนี้นกจะไปตัดผม นกว่านกจะไปตัดผมเพราะว่าผมนกยาวมาก ตัดบริจาคไปด้วยนะคะ ตัดที่นี่แหละ เพราะว่า มีร้านที่เขาน่าจะตัดดีอยู่นะคะ ตอนนี้ก็บรรยากาศแดดออกแต่ว่าหนาว หนาวมาก เองเขาก็มีขาย ถ้าเป็นคนอีสานเขาเรียกว่าข้าวจี่นะคะ มีขายข้าวจี่ตรงนี้ด้วย แต่นกซื้อหมูปิ้งร้อนๆมากิน <laughs> หมู แต่ว่าที่เสียงเป็นอย่างนี้ก็คือไม่สบายนะคะ เป็นหวัด แล้วก็นม บำรุงตัวเล็ก บำรุงตัวน้อย โรงพยาบาลก็ไม่ไกลจากบ้านมากนะคะ ประมาณขับรถมาน่าจะประมาณ สิบกว่านาที ประมาณนี้นะคะ ป้าผมนก ก็จะเป็นหย่องๆแท้ นั่งได้อยู่เนาะ เขาให้นั่งได้อยู่แหละ อันตรงนี้เป็นป้อมนะคะ นี่นกก็นั่งอยู่ตรงนี้ <laughs> ไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินเสียง แต่ว่าจะมืดหน่อยนะคะ เพราะว่ามันไม่มีแสงเข้ามาเนาะ ก็จะดูมืดๆ อ้วนเต็มทีแล้ว <laughs> ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นกด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่ง ติ๊งติ๊งติ๊งให้นกด้วย เดี๋ยวถ้าสักประมาณนู่นอะ แปดเก้าโมงอะ นกก็จะไปตัดผมนะคะ เพราะว่า รอ ปู่กับย่ากว่าจะเสร็จก็เที่ยงนะคะ ประมาณ ประมาณเที่ยง แต่ว่าเจาะเลือดเนี่ยนะ แป๊บเดียวนะคะ เพราะว่าต้องเจาะเลือดก่อนเนาะ แล้วก็จะไปห้องรอตรวจเบาหวาน ถ้าอย่างคนต่างจังหวัดเนี่ย เขาจะแบบว่า ถ้าใครเป็นก็จะรวมกัน แล้วก็นั่งรถมาคันเดียวกัน ปกติปู่นกก็จะนั่งมากับคนในหมู่บ้านแหละเนาะ แต่นี้ด้วยความนกมาพอดี นกกลับบ้านมาประมาณสี่ห้าวันแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่ห้า นกก็กลับมาสู่บรรยากาศที่บ้านเรา เดี๋ยวสักพักนกก็กลับแล้วนะคะ เพราะว่ามาทำธุระด้วยแป๊บเดียวนะคะ ก็เดี๋ยวจะกลับเดือนหน้า เอ้ย เดือนนี้แหละนะคะ ประมาณสิ้นเดือน ประมาณนี้ เสียงก็จะตันๆนิดนึง <laughs> ใครสนใจสินค้านะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอดนะคะ แอท เอส แอล เอ็ม สองเก้าแปดศูนย์ ดับเบิลยู นะคะ แอท เอส แอล เอ็ม สองเก้าแปดศูนย์ ดับเบิลยู เสื้อมัดย้อมคำตัวละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ทุกไซส์ทุกลายนะคะ แล้วก็มีสบู่สครับตัวนะคะ ก้อนละ ยี่สิบห้า บาท แล้วก็มีสบู่ล้างหน้าก้อนละ แปดสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็อะไรอะ เอ่อ เซรั่มขวดละ เก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ครีมกระปุกละ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ ใครพร้อมส่งคือ อ่า เสียค่าส่ง ห้าสิบ บาท แต่ถ้าใครเก็บปลายทางบวกเพิ่มอีก สามสิบ บาทนั่นเองนะคะ วันนี้หนูก็แต่งตัวชิลดีนะ ก็เย็นนะคะ บรรยากาศเย็นๆ แต่ว่าเตรียมเสื้อแขนยาวมาด้วย แต่เดี๋ยวมันยังไม่ได้หนาวถึงขั้นมาก แต่ว่าก็เย็นๆ ส่วนมากทุกคนในนี้ก็จะใส่แขนยาว มีนกที่ไม่ใส่แขนยาวนะคะ ปู่นั่งมาในรถบอกว่าเย็นหนาวทั้งๆที่เปิดแอร์แค่เม็ดเดียว <laughs> นี่เดี๋ยวนกก็จะกินข้าวก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นกด้วย กดกระดิ่งให้นกด้วยนะคะ เดี๋ยวนกจะมาอัปเดตคลิปให้ดูบ่อยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นกขอตัวลาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ